ไม่แก่ขนาดนั้น
ใจเย็นนะอย่าลงนะ
เฮ้ยโหอะไรของมันวะ
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้เหรอ
แดงแดงว่ะแดงแดง
เราไม่รู้นะพี่
ขออนุญาตว26ครับว26ครับ
เฮ้ย
เขายิงเจ้าที่เขายิงเจ้าที่
ยิงเรา
เฮ้ยฟัง
ลง
ใจเย็นใจเย็นเขายังไม่ได้สั่ง
บอสเราหน้าโรงพยาบาลนะ ยิงผบเราหน้าโรงพยาบาล
แม่งเดินโคตรน่าเอาเลยว่ะ
เอาสีแดงลงเลยใช่ไหมเนี่ย เอาเลยผมเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอย่าอย่า
เราโดนครับเราโดน
ปะโท
หา position ใหม่หา position ฟังผมมาดิมาดิ
พี่
ขึ้นมาขบวนขึ้นมาขบวนขับรถขึ้นมาขบวน
พร้อมนะพร้อมนะ
ไปด้านบน
เราต้องอ้อม
เราตอนนี้เสียตรงนี้เสียเปรียบ
ไม่รถ รถยางแตก
ขับได้
ไม่มันเสียโพแล้ว เพื่อนไปนู้นแล้ว
ผมขับให้เปล่าขับได้นะ
ผบอยู่กับมัน
ไปหาเพื่อนอ่ะ
ใจร้อนดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
พังอ้อมไหมอ้อมไหม
อ้อมมาอ้อมมา
ตามไปหาเพื่อนด้วย
หาเพื่อนเลย
ไม่ได้ขับรถเหรอ
เออไม่ได้ทำ
เอามาเอามา อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งตามสกอร์พี่มา
สอง
ดูเพื่อนดูเพื่อน
แสดงว่ากล่องแถวนี้เหรอ
ด้านหลังสีเทา
ถอยถอยถอย
โหรถไม่ซ่อมโคตรงงเลย
ไปก่อสร้างไปก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้าง
ก่อสร้าง
เล่นก่อสร้างเล่นก่อสร้างก่อสร้างมาเลยมาลงมา
โอ้โดนล้อม ไปแล้วจ้า
เย็นแล้วมันเป็นจริงเราเนี่ย สร้างก่อสร้างเลย
ด้านหลังก็มาครับ
เล่นก่อสร้างเล่นก่อสร้าง
เราขึ้นบันไดกันไหม
เฮ้ยเขาวิ่งมาทางผมอ่ะ ก่อสร้างครับ เล่นก่อสร้างเล่นก่อสร้างไว้
ก่อสร้างเลย
เจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ไปหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
สีเขียวนะ
หลังจากข้างบนเข้า
เริ่มผมผิดแล้วพี่ มาขึ้นมาขึ้นมาถอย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 
โดนล้อม
ตึกยึดตึกยึดตึกตึกข้างบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นบันไดนี่ไหม
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยึดตึกยึดตึกยึดตึก ขึ้นไม่ได้ครับ
ถอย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 เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ถอยไปหลังสุดเลยถอยไปหลังสุดเลย
ถอยถอย
ขวามีขวามีนะขวามี
เองพวกเองจำที่ไฮเวย์ได้ไหมถอยไปที่ไฮเวย์เลย
นอกเม
ถอยไปที่ไฮเวย์ถอยไปที่ไฮเวย์ให้หมดถอยไปเล่นใต้ตึกถอยไปเล่นใต้ตึกพี่
หลังเข้าหลังเข้า
เออ
บังดำบังดำอยู่นี่ขึ้นขึ้นขึ้น
หลังบีบมาหลังบีบมาแล้ว
ฟังหน่อยฟังหน่อยถอยไปเล่นใต้ตึกใต้ตึกก่อสร้างเล่นที่ใต้ตึกก่อสร้าง
โดนโดน
ผมอยู่บนชั้น2ก่อสร้างนะ
เฮ้ยเฮ้ยโดน
โอ้ข้างล่างบึ้มเลยข้างล่างบึ้มเลย
โอ้ยไอ้ห่า
ไม่รู้
โอ้ยเพียบเลย
เต็มเลย สีขาวเต็มเลยข้างบน
ไอ้เหี้ยขาวเต็มเลยผิดที่ว่ะ พันกัน
พันเลยพันเลยพันเลย
ล่างมาข้างล่างมา เหมือนมันอยู่ในวงล้อมเลยว่ะผิดว่ะ โดนถอยมาถอยมา
เยอะเยอะเยอะ
ได้ มีดได้
โอ้กูโดนล้อมโอ้โหกูโดนล้อม
ไอ้ห่าเอ้ยกูอีกแล้วเหรอ
มาเอาไม่มีเอาไม่มี
มีเครื่องปั๊มไหม ฮัลโหล
มีในกระเป๋าพี่
เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นลูกกระตาวะเนี่ย โอเค
ระวังมีคนมา
เหี้ย
โอมาริโกโอมาริโก อุ้มไปหน่อยโกพี่ ว่า อุ้มไปไกลๆเลยพี่ มันอยู่ชั้นสองมัน
มันยิงใคร ใครอ่ะ ไอ้เฮียจะวิ่งกันทำไมเนี่ย เว้ยเลยสัตว์ กูเจอสีดำ โอ้ย อย่ายิง
เอออุ้มไปโรงพยาบาลหน่อย อุ้มไปโรงพยาบาลหน่อยเลย
เว้ยเลย อะไรวะเนี่ย
ไอ้เย้ย อุ้มไปโรงพยาบาลหน่อย
จะรอดอยู่แล้ว
ใช่ คานลงมาให้หมอรับถึง ช่วยด้วยอุ้มไปไกลๆหน่อย
โอ้โหก็งงแม่งยิงอะไรกันวะ
คานลงมาคานลงมาให้หมออุ้มถึงคานลงมา
แม่งเอ้ยโดนได
เยี่ยเลือดพร้อมได้บวก
อย่าเลยอย่าคิดจะสู้มันเยอะ โอ้ย
อุ้มไปหาหมอเออ
ไปหาหมอหน่อย
ดูลงมา ให้หมอเรียกถึงอ่ะเดี๋ยวจะเรียกเคสทีเดียว ให้หมอมาช่วย
เราช่วยแก๊งนี้เนี่ย
ด้านบนแม่งโคตรเยอะเลย
เนี่ยสีแดงรอบหน้ามันจะแน่ไอ้เปรต
แม่ง
ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น เรา
คานออกมาลึกคานออกมา
จะยิงแล้วปะวะ
ใจไว้คานออก
แม่มาอยู่ตรงนี้คนเดียวได้นะ
โอ้ จะรอดอยู่แล้ว
อะไรอะอะไรหนู
ไม่ชัดอะ
หนูเน็กหนูเน็กอะไรนะได้ยินแว่ว
คุณหมออย่ามาว่าตรงนี้หน่วย Power Ranger ของผม
ๆเนี่ยเขาเรนเจอร์
บอกตำรวจคนไหนอะพวกผมคือ Power Ranger
ใช่ผมคือกระบวนการ5สี
ไม่ค่อยเต็มนะ
ก็ไม่เต็มไง
ใช่ไม่เต็มไงได้สีชมพูแหละ
มาแจกลูกกระสุนหรือรับก็รู้เนี่ยว่าตอนเนี้ย
มาแบบอารมณ์ดีเลยแต่เกือบอารมณ์เสียละ
เกือบแล้วใช่ไหมเกือบแล้ว
มันเป็นยังไงอะมาแบบอารมณ์ดีแต่เกือบอารมณ์เสียก็แปลว่ายังไม่เสียดิ
มาเฉยๆเนี่ยจะมารักษานะเลือดไม่เต็มนะแล้วโดนยิงอะมันอารมณ์เสียไหมล่ะ
ก็มันอยู่ในวงใครจะรู้แล้วว่ามารักษา
เอ้ย
คนอื่นอะ
แซนต้าโกรธแล้วนะ
เราเอา ไอ้นี่ดีกว่าเอา สภาพให้เขาไปหมกกันดีกว่าเราปะ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ยเจ็บแล้วอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวมันจะเจ็บเข้าไปใหญ่
โอ้ยบอกแล้วอย่าวิ่งเข้าวงอย่าวิ่งเข้าวงตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้
เลือกผิดจุด
ไม่ได้เลือกผิดจุดจะขับรถไปถูกที่เลยอ่ะ
ถูกที่ที่โดนโถม
เออที่ถูกที่โดนถมเลยอ่ะแม่งเอ้ยพี่โจชัดๆไม่น่าเลย
คุณดูหน่อยกระบวนการผม เรียงเป็นกอง
อันนี้คือเขาทำอะไรกันเขาแห่หน้าให้คุณนะหรือว่าไง
รอบสอง
อันนี้ชื่ออะไรนะ ที่อยู่กับพวกขนฟูอ่ะ
อาสี่ครับ
อ๋อสี่
อ๋อเหรอ
มีใคร
โอเคโอเค
คนไหนวะไม่รู้จักเลยอ่ะ
อ๋อ อาสามยังไม่เกิด
จำได้นะไม่ใช่หรอก
นี่ใครอ่ะ
อ๋อนึกว่า
ผมเอ็มเอง
อ๋อคุณตำรวจเหรอ
โลโก้เนี่ยเพื่อน
ใช่เลยไม่ใช่ตำรวจนะ
โลโก้
หน่วย Power Ranger
ไม่ใช่ผมโอมา
เจอร์น่ะ
เอาแล้วไอ้โลโก้ไปไหน
เขาไม่อยู่น่ะ
ผมไม่รู้ผมผ่านมาก็โดนยิง
ใช่นายแค่ผ่านมาบางคนยืนเฉยๆยังโดนยิงเลยหน้าโรงพยาบาลฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่าเลย บอกเขาให้เห็นวงหน่อยก็ดีนะ
น่ะนี่ยิงกันตั้งไกลวงมันตกอยู่ตรงนั้นข้างๆโรงพยาบาลแค่เนี้ยไปยิงกันตรงนู้นน่ะ <laughs> ก่อสร้างอ่ะวงตกอยู่ข้างก่อสร้าง
ก็นั่นแหละอยู่ตั้งกองก่อสร้างหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่อะวงมันตั้งแต่กาลาดเลย
ไอ้ดิวกับเซนอยู่ปะ
นี่ไง
เหมือนป้าผมไปวิ่งเล่นนะตาเนี่ย โอ้ยตายตายสิ โอ้ไม่นะ
วานหยุดพูด
พี่เอง
ถุงเท้ายัดปากนะ
พี่เอง โอ้
นั่นคือโอมาหรือเปล่า
หยุดพูดหยุดพูด
โลโก้เหรอ
เขาไม่อยู่
อนาคิน
ของบอทำไมเหรอ
เขาไม่มา
แซนต้าเขาแจกลูกปืนกันเหรอครับ
คนไหนมันชื่อเยลโล่อะ
ทำไมเหรอ มีอะไรจอร์ดี้
นักเรียนตำรวจจอร์ดี้เหรอ
หน่วยกระบวนการ Power Ranger
Savage Pink Cop Officer ดีนะกูไม่ไปด้วยไม่งั้นกูต้องมาแต่งตัวงี้กูรับไม่ได้
เออไม่งั้นต้องมา
ว่าไง
คนที่ใส่เสื้อน้ำเงินที่ช่วยอุ้มนี่ตำรวจปะ
ก็ไหนผมอ่ะ
ใช่เสื้อน้ำเงินเสื้อเทาน้ำเงิน
ไม่รู้ครับไม่ใช่
ปึ๊กทำได้คนแก่แล้ว กูได้ของเล่นแล้ว ไม่เหลือชิ้นดีเลย ไม่เหลือชิ้นดีเลย
อย่ามาเตียนนะหมอ
โอ้หมอโอ้ไม่
โชคดีนะผมเป็นคน
แผลให้อะเมื่อกี้ โจว่าไงไหลหน้า
โอ้ไม่นะไม่มันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับหมอ
ว่าอ๋อว่าแย่
นี่อะไรเนี่ย
อาเฟโด
ครับ
เหมือนไม่วิ่งรับกระสุนแถวนั้นเลยนะเราอะ
<laughs>
ใครจะไปรู้มันอยู่ตรงนั้นนะใช่ไหม
มุมละ8เลยนะ
โอ้ยทุกสีทุกสีทุกสีเลย
มาที่เรา
ใช่เลย
จริงเหรอคุณอยู่ตรงกลางเลยเหรอ
ใช่ผมอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางลงเลย
เป้านิ่งเลย
ใช่มันผม
ไม่งั้นคงไม่มาอยู่อย่างนี้
ไม่นั่นคงไม่นอนเป็น Power Ranger แถวนี้หรอก
หมดตี้เลยไหมครับ
หมดนี่รออะไรอ่ะ7-8 สีอ่ะที่ผมคนเดียวทำไงได้
ถ้าเกิดผมรอดมาได้ผมก็อภิมหายอดมนุษย์นะ
เกิดเป็นยอดมนุษย์แล้วตอนแรกอะนะเจอรถ MC เข้าไปชาร์จหลังเฉยเลย ไม่น่าเลย
คนนั้นเขายังถือขวดเขียวอยู่เลย
แล้วน่าจะสวรรค์ให้ฉันตบมือกันก่อนนะ
ขวดเขียว
ช่วยกัน
ขวดเขียวก็ <coughs> เอาไว้ดื่มนะ พอหลังจากที่เราดื่มไปนั้น มันจะทำให้เราสดชื่น
สดชื่นต้องเข้าโรงพยาบาล
นอนลงไปอย่ากอดอก
เขาแค่กินน้ำเองก็โดนคนยิงให้ตายสิ แต่คนนั้นก็มีไม้สเปซคนนั้นก็มีไม้สเปซบอลด้วย
ไม้สเปซบอลคืออะไรวะ
พี่พงษ์น้องอยู่ไหน
ใครตำรวจไหนตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหน
นี่ไง
ใครอ่ะ
บนหัวผมเนี่ย
มีตำรวจไม่มี
ไม่มี
วันนี้ไม่มีตำรวจ
คุณเอ็มก็เป็นตำรวจ
วันนี้ไม่มีตำรวจ
วันนี้ไม่มีตำรวจ
วันนี้ไม่มีตำรวจเว้ย
เดี๋ยวกูไปเนียน
โจร
กูเหลือ
ไหนเรียกหมามาสิ
กูเนียนแต่กูเดี๋ยวกูมา
ไม่มี
มงหมาอะไรไม่มี
โอ้ตีผมก็มากันแล้ว
ไปอยู่
พงน้องอยู่ไหนอ่ะ
ไป
นี่เปล่าอ่ะ
สวยครับอยู่กันไปแกล้ง แม่จะขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้ น้ำเงินดัก
พี่องครับ
ว่าไง
ใครเขาจะไปคิดมันอยู่ตรงนี้นะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอ้ยเหมือนลงมารับกระสุนเต็มๆหมดเลย ไม่น่าเลย
ไหนอ่ะพี่พงน้องอ่ะ
อาเฟโดเอ็งเจ็บอยู่ปะวะเอ็งลองโอ้ยดิ
โอ้
ใจเย็นอาเฟโด
หมอตรงนู้นน่ะที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ทำไม
จะไปทิ้งเบอร์ไว้ก่อน
ทิ้งไว้ตรงไหน
เขามีผัวแล้ว
ไปตบได้ตัวเดียว
เอ้ยเขามีผัวแล้วว่ะเฟโดจบแล้ว
ผัวก็ตำรวจกันเอง
มีผัวก็แย่งได้
เอาแล้วเอาแล้ว สร้างศัตรูสร้างศัตรู
ดีแล้ว ฟังกัน
เอ้าหมอฉันแตกได้ไงน่ะ <laughs> หมอฉันแตกหมอฉันแตกได้ไงน่ะ
ไอ้พอดขับรถชน
เอ้ยโอ้หมอไม่น่าเลย
นี่มันหมอที่ช่วยฉันนี่
ใช่อะดินั่นนะดิ
ต้องช่วยตัวเองแล้ว
พี่พงศักดิ์ผมคิดอะไรออกแล้วพี่
อะไรกัน
เราต้องค่อยๆเคลื่อนตัวพี่อย่ารีบเคลื่อนไหว
ไอ้เหี้ยใครจะไปคิดวะกูยังกำลังไปยึด position แม่ง
นั่นเลยดิ
ลุกขึ้นมาได้ไงวะ
ไอ้พอเข้าไปจอดเท่านั้นแหละทุกสีเลยพี่
อย่าลุกขึ้นมาอย่า
ไอ้เต้นอาโกโก้ดิคุณซานต้าเต้นอาโกโก้
ได้ครับได้
โอ้ยเขาบอกได้ด้วยพี่พงศักดิ์ไงเต้นอาโกโก้หน่อย โอ้ย
เดี๋ยว
ซานต้าไหนเต้นอาโกโก้ดิ
พอ
เฮ้ยอันนี้อีกจังหวะอีกจังหวะสามชาสามชาขอโทษสามชา
ลงลงลงตึกโต๊ะตึกโต๊ะโต๊ะโต๊ะตึกโต๊ะ
เขาเป็นตำรวจเราขอหน่อย
โอ้ คิดไม่ทัน
จะลองจะลองจะลองตั้งถึงจะถึงถึงจะถึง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 
มีควักมาโชว์
แถวนี้นี่เขายิงกันดังอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่นะ
คิดถึง
เดี๋ยวไปนอนด้วยดีกว่า หาท่านอนก่อน
ก็นอนกันหมดไม่ใช่เหรอ
ดูเดี๋ยวแล้ว
รออะไรอยู่คนสุดท้ายก็เถอะ
คอต้าอยู่ไหมเนี่ย
จะไปลุมเขา
คอต้าน้องรัก
คอต้าอีกคนนึงมันยังอยู่
คอต
คอต้ายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยอ่ะ
อ้าวสีม่วงหลุดมาคนนึงยังไงดีครับ
ไม่ต้องถามว่าใคร
สีม่วงมาเหรอ
บังดำฉันอยู่ในงานอยู่เลย
แล้วเยอะกว่า
ถือว่าวันนี้หน้าคุ้นๆเหมือนดูลมมุม
35,000
เฮ้ย
16,000 7นะ
นั่นแหละ35,000ก็35,000ไป
เช็ดแค่คุณหมอ
16,000 7ได้เลยนะถูกแล้ว
ไปเปลี่ยนดีดิ
เมื่อกี้พี่บอกว่าไงนะไล่ไอดิวเปลี่ยนอยู่ดีๆเหรอ
ใช่ที่อยู่มุมตึกครับ
แป๊บนึง เปลี่ยนหน้ากากก่อน
ล็อตเอ็มซี ฉันจะจำพวกนายไว้นะ อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาพวกนายยิงฉันต่อนะรู้หรือเปล่า
โอ้ไม่รู้
หยุดกระบวนการเรนเจอร์
บางเรื่อง
โดนแน่
ก็โหย
โดนแน่
ไม่กลัวหรอก
พูดเองนะ
กระบวนการ
พูดเองนะพูดเอง
ต่อไปเอาสีอะไรดีอะ สีแดงไหม
เอาสีล็อตเอ็มซีแน่
ล็อตเอ็มซีปล่อยเข้าไปก่อนเถอะเขามีน้อยปล่อยเขาเถอะ
เราเอาม่วงดีกว่าเราต่อไปอะ
รอลูกพี่มาก่อนฉันนะ
อะไรนะล็อตเอ็มซี
รอลูกพี่ฉันมาก่อน
อามิแต่พุชกามิแต่ป้าน
ทุกที่
โอ้
ลูกพี่ของแกอย่างนั้น
พี่โลโคกับพี่อนาคิน
พามาพามาพามา
พี่วีเทค
คนได้ยังไม่รู้จักจอห์นเมอร์ซี่ใช่ไหม
ใคร
นั่นน่ะสิ
โอ้ยตอนนั้นเด็กไป จับปืนเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้คนน่ะ
จอห์นเมอร์ซี่อย่างเงี้ยนะ
ใช่จอห์นเมอร์ซี่เป็นเด็กมากเลยนะใช่ไหม
จะอยู่
เออน่าจับปืนเป็นหรือเปล่าไม่รู้เลย
ที่เห็นวันๆไม่ทำอะไรไว้ผมยาวแล้ววิ่งสะบัดหัวไปเรื่อย ไม่ตายที่ผมจอห์นเมอร์ซี่มันผอมกว่าผมผู้หญิงอีกนะ
เดี๋ยวอย่างมากก็อะไรนะบิน180,000ที่เขามีเขาก็เลยทำเขาก็จ่ายเองนะ
ก็ใครจ่ายให้
มันนี่จ่ายคนเดียวอะ
แล้วเขาก็โดนอุ้มไปแล้วนะ
โอ้โอ้หมอคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
ตำรวจเรานี่
ไหนตำรวจไหนตำรวจ
ตำรวจบ้า
ไหนตำรวจ บ้าไปเลย
พวกเรา